เจ็ดมหาสมัยต่อปุริมันจาที่สร้างราชาทัตาราโทปซาสติคันทพานังอาทิปติมหาราชาชัศสิโสปุตตาปิตสะพาังโวอินทนามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัศสิโนโมทมนาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านังทาขี่นันจาที่สร้างราชาวิรุณโหตับปาสาสติ ุมพันธานังอธิปติมหาราชายัศสโิโสปุตตาปิตาสาพาหโวอินธานามามหาธราอิทีม่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัศสิโนโมทัม,ทมานาอพิกามุงพิกุนังสาม,มิติงวะนังปาชิมันจะทีิสัางราชาวิรูปะโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัศสโิโส ปุตตาปิตัสะพะหาโวินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนางอุตรันจะที่สร้างราชากุเวโรตับปัสสติยักขานังอาทิปติมหาราชายศสสิโสปุตตาปิตัสะพะหาโวินทนามามหาภรา อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมธรรมนาหิภิกขะมุงภิกขุนางสามิติงว่านางปุริมะทิสั่งทัตตารโตทักขินเนนาวิรุณหโกมาชิเมนาวิภูปโคภูเวโลอุตรังทิสั่งจตารโอเตมาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตธันรมาณาอัตถังสุปเนก กาปิระวัฒทเวเตสั่งมายาวิโรธาสาอาคูวันจะนิกาสธามายากุเทนตุเวเทนเวเทนตุอิภูจะอิภูโตสหะจันทโนกาเมเสโทจะกินทะคันตุนิคันตุจะกปนาโทโอปามโยจะ เทวสุตโตจะมาตริจิตจิตตาเซโนจะคันทัพโนณโรราชาชนโนสโพอาคูปัญจะสิโคเจวะติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทภาสหราชชุภีโมธมานาภิกามุงพิกุนังสามิติงวะนัง อาาคูนาภัสสนาคาเวสราสหตัตจักกากัมภะรัตสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรัทธาจอาคูนาคาจสสินโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสม,มิติงวนัง เยนาคราเชสาสาหันติทิพาติชาปักขิวิสุทธจักคูเวหายะสาเตวนามัดชาปตากิตราสุปนาอิติเตสนามังพวันยันตะธานาคราชานมาสีสุปนตโตเคมะมะกาสีพุทโธ สันหะหิวาจาหิอุปวาหยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสูพุทธังชิตาวิชิระหัตเธนะสะมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสาวัเเตเซติทิมันโตยสัสสินโนกาลกันชามหาพิสมาอสุรา ธานเวคสสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตันจะพะริปุตานังสะเพเวโรจนามกาสันในตวะภาริงเซนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิคู่นังสะมิติงวะนัง อาปูจะเทวาปทวิจะเตโชวาโยตถาคมุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสโมจะยะสัสสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายะสัสิโนทัเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโน โมทมนาอิิกามุงพิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจัสมาจะทูเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตานณ ัตานิปุรักิตาวะอากูมันทะวะราหากะาวาสุนังวสโวเสโทสกโกปาคปุรินทะโทะทาเซเตทัสทะกายาสเพนานัตตะวนันิโนมีที่มันโตชติมันโตว,วนาวันโตยัสสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวานังท่าภูสหภูเทวาชรามัก ยี่สิาริวะอริตักาจารโรชาจ้าอุมาปุพะนิพาสิโนวัดุนาสหธรรมมาจ้าอุจจาอัจจาอัจจุตาอะนะเนชกาสุเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนท้าเสตเตสัสสากยาสัพเพนานัตตะวันิโนอีทิมันโตชุติวันมันโตวันนวันโตยะสิโน โอธรรมนาพิการมุงพิคุณังสมุตริงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตะวะคิธราปโุสิกาอากูอากูมโนปโุสิกาอัฐคูหะระโยเทวาเยจารโอหิตะวาสิโนปราคามหาปราคาอากูเทวาเจสัสสิโนทัสเวเตทัสทะกายา สเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธามาายพิกามุพิภูนางสมิติงวนางสุขากาคารุมมหารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตคายยาห์ปาโมคอาคูเทวาวิจักขนาสัทมาตาหารคชามิสกาจะยัสสิโน ธานะยังอาคาปชนโนโยติสาอภิวัตสติท้าเสเตทัสท,ทากา,ายาสเพนพานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสม,มิติงวะนางเคมียาดุสิตายามากัถกาจะยาสัสสินโนสัมพิตาการามเสิาชโชตินามาจะอาสวะ นิมมานาระติโนอาคูอัทาคูประรนิม,มิตา,ท,าเเทัเสติทัสตากายาสัพเพน,นานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสาสิโนโามทัมนาอภิกามงผิกุน,นังสม,มิติเนังสัตเทตเท,เทวาน,นิกายาสัพเพน,นานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สัทิสาสหะปะวุถุชาติมักขีรังโอคะตินะมานาสวังทักเคโมคาตารางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรม,มาปารามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสั้นนางกุมารติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสัสสะพรหมมะ โรกานังมหพรมาพิตัติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสทศิตทัิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสพภอภิกันเต สินเทเทเวสพัมเกเมามาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสัมมันทิยังเอทะคันหาทะมันทะทะราเคนะพันทะมัทุโวสมันตาปริวาริทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัตทะ,ทะมหาเสนโนกันหาเสนังจะ ตเปสยิปานินาตรมาหัจชะสรังกัตวานะเพระวังยะธาปาวุสโกเมโขทะนยันโตสวิจุโกตะธาโสปจุทาวติตังกุโทอะสยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตโวอมันตยิสัทธาสาวกเกสะเสนรเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานาติพะโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโรมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตา यसर्षिणो मोदन्ति सः पूतेः सावकात्ते च नेषु ताते